ค่ะสวัสดีค่ะ ได้รับรถ Toyota Camry เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รถตรงปก ส่งถึงบ้าน รถราคาไม่แพงด้วยค่ะ บริการดีมากเลยค่ะ ขอบคุณมาก
ใครกำลังหารถยุโรปราคาเบาๆ ราคาดีๆนะครับ แค่ 769,000 บาท ได้ BMW F30 ที่เป็น plug-in กันนะครับผม คันนี้บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับ สวัสดีครับวันนี้โปรรถบ้านนะครับผมมีรถยุโรปราคาดีๆ ไม่เกิน 800,000 บาทเข้ามานะฮะ BMW 330e ปี 16.17 LCI เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น plug-in ด้วยนะครับผมแล้วเครื่องยนต์เบนซินบอกเลยว่าคันนี้ประหยัดน้ำมันมาก แล้วก็ขับดีมากๆเลยนะครับ มาเท่าไหร่ก็ขายหมดนะฮะคันนี้บอกเลยว่าสภาพดีมากแล้วก็ออปชั่นเต็มๆครับไมล์แค่ 80,000 กิโลนะครับราคา 769,000 บาท ราคาดีนะครับประหยัดมาก แถมเป็นรถยุโรป คลาสซีรีส์3ที่ขับดีขับสนุกมากๆเลยนะครับ แถมได้ตัว plug-in ใช่ไหมก็เปลี่ยนน้ำมันไปด้วยนะครับผมเฉลี่ยนี่น่าจะมี 18-19 กิโลสบายๆเลยนะครับผมวันนี้ผมจะพามาชมนะครับว่าเจ้า 330e หรือว่า F30 คันนี้นะครับสภาพเดิมจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ออปชั่นต่างๆมีอะไรบ้างนะผมจะพามาชมนะฮะก่อนจะไปชมกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางโปรรถบ้านด้วยนะครับผมหากกดติดตามเรียบร้อยก็ไปชมกันได้เลย BMW 330e นะครับหรือเรียกว่าโฉม F30 นั่นเองนะฮะเป็น LCI เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับดูจากกระจังหน้าต่างๆนะครับไฟหน้าเขาสวยงามมากไฟเลี้ยวนะครับเป็นไฟ LED หมดแล้วนะครับโคมไฟหน้าสวยใสไม่แตกไม่หักเราก็ทำความสะอาดให้ใหม่หมดแล้วนะครับเนี่ยขัดให้เงาขัดให้ขาวเลยนะครับเป็นไฟ LED เฉพาะของ BMW เขานะครับผมด้านล่างนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์หน้า 4 จุดนะครับมีไฟตัดหมอกในตัวนะครับมีชิ้นงานโครเมียมมันก็ชิ้นงาน part ต่างๆนะครับที่เป็นโครเมียมเหมือนกันนะฮะสวยงามมากซีรีส์3เนี่ยจะทำรถออกมาเป็นแบบค่อนข้างออกแนวสปอร์ตนะครับตัวนี้มันเป็นตัว luxury ใช่ไหมภายในมันจะเป็นสีส้มหรือว่าสีอิฐนะครับก็คือดำเบาะส้มเป็นอะไรที่สวยงามมากๆเลยนะครับ สภาพก็จะเป็นสีดำเดิมโรงงานนะครับบางชิ้นมันก็จะมีเก็บสีมานะเพราะว่าพวกนี้มันจะมีพวกรอยขนแมวเยอะนะครับแต่โครงสร้างทั้งหมดเนี่ยเรารับประกันนะครับว่ารถไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมเลยนะครับโครงสร้างเดิม 100% นะครับเป็นรถบ้านเดิมๆเลยนะครับผมสภาพดีมากสเปคยางของเขานะครับ 2545 R18 นะครับล้อแม็กขอบ 18 สเปคเดิมโรงงานยาง Pirelli นะครับยางปี 2021 นะครับถือว่ายางยังดีมากๆนะครับล้อแม็กมันก็จะมีรอยเบียดฟุตบาทมาบ้างนะครับมันก็เป็นล้อแม็กอันลอยเนาะดิสเบรกคู่หน้าครบโช้คเดิมสปริงเดิมนะครับคันนี้ไม่ได้มีการตกแต่งใดๆมานะครับตามซุ้มล้อต่างๆก็ถือว่าอยู่สภาพดีเลยครับแล้วก็ด้านข้างนี้จะมีเป็นตัวที่ชาร์จ plug-in นะครับผมเสียบไฟบ้านได้เลยนะครับผมหรือว่าจะต่อปลั๊กสามตาออกมาก็ได้นะครับผมลองชาร์จดูแล้วนะครับก็เนี่ยสามารถชาร์จได้จริงนะครับมีอะแดปเตอร์อยู่ด้านท้ายรถเดี๋ยวผมจะพาไปดูอะแดปเตอร์ด้วยนะครับผมโอเค สภาพดีมากสภาพสวยนะครับรถสีดำนะครับ BM เนี่ยมันทำสีดำออกมาได้ผมว่ามันจะเรียกว่าไงอ่ะ มันจะดูดำดุกว่ายี่ห้ออื่นๆหรือเปล่าอันนี้ความคิดส่วนตัวผมคิดว่ามันจะดูแบบ ดูเข้มกว่าสีอื่นๆของยี่ห้ออื่นๆเขานะครับผมโดยส่วนตัวนะเพราะว่าเคยขับตั้งแต่ E36 E46 นกแก้วมาสีดำ BM เนี่ยเป็นอะไรที่มันดุดันนะครับผมสวยงามมากกระจกหูช้างนะครับก็จะเป็นสีดำเดียวตัวรถนะครับนั่นมันก็จะมีริ้วรอยบ้างนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เก็บทั้งคันนะครับมันก็จะมีนิดหน่อยไฟ LED ไฟเลี้ยวเขานะครับผมไม่มีกันสาดนะครับจะมีแต่คิ้วโครเมียมเดิมรอบคันหลังคาสวยงามนะครับผมเดิมๆเลยประตูข้างก็จะมี smart key นะเอาไว้ปลดล็อกประตูตรงนี้ได้ด้วยนะครับผม Luxury เนี่ยมันก็จะเป็นภายในสีส้มนะครับผม มันจะมี3ตัวเบาะแดงเบาะดำเบาะส้มนะครับ Iconic จะเป็นเบาะแดงใช่ไหม Luxury ก็จะเป็นเบาะสีน้ำตาล M Sport จะเป็นเบาะดำนะครับผมนี่ก็จะเป็นตัว Luxury นะ นี่เดิมๆเลยจอไฟฟ้าออโต้ครบนะครับแล้วก็ชิ้นงานของเขาเนี่ยสวยงามมากไม่ว่าจะเป็นลายไม้สีดำนะครับหรือว่าชิ้นงานพวกโครเมียมอย่างเงี้ยสวยงามสวยงามมากคือมันทำได้ความหรูหราสมราคารถยุโรปเนาะรถญี่ปุ่นบางแบรนด์ก็ทำเลียนแบบไม่ได้นะครับมันจะมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ BMW นะครับผมน็อตประตูหน้าฝั่งซ้ายนะครับไม่เคยแกะไม่เคยถอดออกมาโครงสร้างเดิมโครงสร้างสวยหมดนะครับผมเม็ดอาร์คเนี่ยเราจะให้ดูได้เลยครับทุกคันเปิดให้ดูทุกคันเลยเพื่อความสบายใจทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะครับฝ่ายซื้อเข้าเนี่ยผมต้องยอมรับไปว่าหารถได้เก่งมากนะครับหารถสวยๆมาให้ลูกค้าของเราเนี่ยสวยงามทุกคันนะครับรับประกันโครงสร้างได้ทุกคันนะครับลูกค้าของเราเนี่ยผมมั่นใจว่าแทบจะ 100% นะครับได้รถไปบอกตรงๆว่าตรงปกทุกคันนะครับก็ลองมาดูรีวิวของทางโปรรถบ้านได้นะครับรถทุกคันที่เราส่งออนไลน์เนี่ยลูกค้าเขาไม่มาดูเองใช่ไหมเราก็สามารถการันตีด้วยการรีวิวของเราให้ชัดเจนเลยนะครับลูกค้าก็จะได้มั่นใจนะครับพอมั่นใจมันก็เกิดความน่าเชื่อถือสบายใจทั้งสองฝ่ายเราขายประมาณนี้คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะครับแต่ก็อยากให้ได้ดูกันให้จบนะครับผมอย่าเพิ่งกดข้ามมันไปนะครับผม เบาะส้มหรือเบาะสีอิฐนะครับผมเขาจะเป็นเบาะเดิมโรงงานของเขานะครับเนี่ยก็จะมีรอยบ้างนะครับตามการใช้งานทั่วไปนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าต่างๆครบนะครับตามสเปคเขาก็เนี่ยจะมี e-drive เป็น scuff plate เขานะครับผมเดิมๆเลย สติกเกอร์ต่างๆไซส์แอร์แบ็กต่างๆน็อตประตูหลังฝั่งซ้ายเดิมหมดนะครับไม่มีตรงไหนแกะมาเลยสวยงามมาก BM จะมีนี่ครับม่านเพราะว่ารถยุโรปพวกนี้มันจะเป็นรถเขาเรียกว่ารถออกแนวรถผู้บริหารเนาะเวลานั่งข้างหลังนะครับมันก็จะกันแดดกันร้อนนะครับผมนี่ กระจกออโต้4บานครบเลยนะครับ เม็ดอาร์คเป็นยังไงสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับมั่นใจว่ารถสวยแน่นอนนะครับโครงสร้างเดิมหมดนะครับเม็ดอาร์คก็สวยนะครับเนี่ยเราเปิดดูทั้งข้างบนทั้งด้านข้างนะครับเนี่ยครับเปิดให้ดูได้หมดเลยสวยงามมากรถสวยเนี่ยมันก็จะขายตัวมันเองได้นะครับก็คือเราการันตีโครงสร้างให้ได้นะครับ เบาะด้านหลังนะครับผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับเนี่ยมันก็จะมีคนนั่งบ้างเนาะแล้วก็รถยุโรปเนี่ยมันจะมีนี่แอร์หลังนะครับแอร์รถ BM คันนี้ค่อนข้างเย็นเลยครับ เย็นมากๆเลยนะครับแล้วก็พื้นที่ใช้สอยซีรีส์3ไม่เล็กนะครับ ผมว่าใหญ่กว่ารถไซส์กลางของรถญี่ปุ่นด้วยซ้ำนะครับผมแล้วก็จะมีที่พักแขนตกเป็นที่วางแก้ว2แก้วนะ ตามฝ้าเพดานนะครับก็ไม่ต้องห่วงครับว่าเขาจะลงอักขระใดๆมานะครับเดิมๆเลยนะครับคันนี้ ยางหลังเป็นยางสเปคเดียวกันนะแต่ว่ายางคู่หลังเนี่ยเขาใช้ยางปี 2023 นะครับรถพวกนี้มันจะเปลี่ยนทีละ2เส้นก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทีละ4เส้นนะครับผมเพราะว่ารถพวกนี้มันเป็นรถขับหลังใช่ไหมหลังเนี่ยมันจะสึกก่อนอยู่แล้วนะครับผมดิสเบรก4ล้อครบโช้คเดิมสปริงเดิมสวยงามมากๆนะครับรถใช้ในกรุงเทพนะครับไม่ได้รถลุยน้ำเค็มนะเอาก็นี่ฮะ e-drive เป็นระบบไฟฟ้าของเขานะครับด้านท้ายมีอะไรบ้างเซ็นเซอร์ท้าย4จุดนะครับ แต่ว่ารถ BM เนี่ยไม่มีกล้องหลังนะครับจะมีเป็นเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์ท้ายแทนครับมันจะเป็นเซ็นเซอร์บอกระยะจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้ผมพาไปดูด้านในนะไฟท้ายของเจ้า BM นะครับเป็น Full LED นะครับนี่สวยงามมาก LCI อาจจะเป็นไฟแบบนี้แล้วนะครับเป็น Full LED หมดเลยนะครับเพจ 330e อยู่ครบหมดนะครับโลโก้ BMW นี่เปิดฝาท้ายมารถมันจะมีเก็บสีมาใช่ไหมล่ะ แต่ว่าตะเข็บต่างๆเดิมหมดนะครับ รถไม่มีเฉี่ยวชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่มีเลยครับถ้ารถโดนท้ายมานะครับตะเข็บมันต้องหายหมดแล้วทั้งสองฝั่งนะแล้วก็ตรงนี้ เป็นที่ วางของ มันก็จะมีพวกสัพเพเหระนิดๆหน่อยๆก็จะเป็นพวกไอ้นี่ครับมันจะเป็นที่วางพวกแบตเตอรี่ใช่ไหมแล้วก็อาจจะมีตัว First Aid นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็น ที่ชาร์จแบตนะครับเนี่ยปลั๊กชาร์จนะครับแต่ว่าไม่มีกระเป๋านะมีแต่ตัวชาร์จนะครับเราก็จะไว้ตรงนี้ นะครับผม นี่เก็บไว้ตรงนี้นะครับ ขออภัยครับไม่มีกระเป๋ามาจากเจ้าของเก่านะครับผม แต่ไม่ต้องห่วงครับเป็นของแท้ของเดิมเขาเลย สภาพดีมาก ด้านท้ายฮะไม่มีสปอยเลอร์ใดๆนะครับผมสวยงามมากๆนะครับชิ้นงานโครเมียมต่างๆช่วงล่างนะครับก็ช่วงล่างเดิมโช้คเดิมสปริงเดิมหมดไม่เป็นสนิมนะครับไม่มีตรงไหนตัดผุหรือว่าตัดต่อตัวถังมาเลยนะครับก็จะมีครีบฉลามด้วยนะครับโลโก้ e-drive ต่างๆนะครับแล้วก็ฝาถังน้ำมันเนี่ยพอเป็นตัว E เนี่ยมันจะเปิดไม่เหมือนชาวบ้านเขาถ้ารถยุโรปอื่นๆอ่ะมันจะกดตรงนี้เปิดได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าตัวเนี้ยมันต้องกดค้างจากด้านใน นี่กดค้างปุ๊บ รอแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวมันจะเด้ง เนี่ย บางคนอ่ะกดโหย้ำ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 ไม่ออกใช่ไหมครับต้องกดจากด้านในนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นเฉพาะตัวนี้นะเพราะว่าผมเคยมีคันนี้3คันใช่ไหมก็เป็นเหมือนกันหมดนะครับต้องกดจากด้านในนะครับปิดก็ เห็นไหมพอปิดปุ๊บก็ต่อไปก็คือจะเปิดจากตรงนี้ได้ละ โอเคยางหลังฝั่งขวานะครับผมก็เป็นยางสเปคเดียวกันนะครับยางปี 2021 ดิสเบรก4ล้อครบนะครับสภาพดีมากของเดิมติดรถนะครับพวกดิสเบรกจานเบรกของเขานะครับผมเม็ดอาร์คประตูสวยงามนะครับผมเดิมสนิท แผงข้างประตูนะครับนี่ ม่านต่างๆนะครับอยู่ครบหมดนะครับใช้งานง่ายเปิดปิดง่ายเปิดปิดสะดวกนะครับ แล้วก็ตามแผงข้างประตูนี่แทบไม่มีรอยเลยนะครับ กระจกออโต้4บานครบเลยนะครับสวยงามมาก ฟิล์มก็จะเป็นฟิล์มเซรามิกนะรู้สึกฟิล์มมันจะมืดอยู่ข้างนอกแต่ข้างในมองมาสว่างมากนะครับ แล้วก็มาดูนี่กัน น็อตประตูหลังฝั่งขวานะครับเดิมหมดเลยนะครับไม่เคยแกะไม่เคยถอดมานะครับอันนี้จะเป็นสติกเกอร์ไซส์ลมยางนะครับส่วนข้างหน้าเนี่ยจะเป็นสติกเกอร์แค่ตัวถังนะครับตรงตามเล่มนะครับ สติกเกอร์เดิมนะถ้ามีการถอดถ้ามีการแปะใหม่นะเนี่ย BMW เนี่ยเห็นไหมรถศูนย์ไทยนะครับผมเช็คประวัติได้ครับรถออกศูนย์ไทยแล้วก็เข้าประวัติศูนย์ตรงไม่แค่ 80,000 เราเองนะครับ นี่ก็เป็นโครงสร้างนะครับฝั่งประตูฝั่งคนขับนะครับกลมเดิมเรียงสวยนะครับทั้งด้านข้างและด้านบนนะครับ ไม่มีแปะมาครับแปะเบาแปะหนักก็ไม่มีนะครับผมโครงสร้างนี่ผมบอกเลยว่าสวยงามมากๆแผงข้างประตูนะครับก็จะมีกระจกออโต้4บานครบเลยนะครับไอตัวเปิดปิดม่านหนังไฟฟ้าด้วยนะครับตรงนี้ อันนี้จะเป็นล็อกกระจกไฟฟ้าเนาะ พับกระจกหูช้างทั่วไปนะครับปรับซ้ายขวาตรงนี้ แล้วก็เบาะคนขับจะเป็นเบาะไฟฟ้า memory 2จุดนะครับตรงนี้ ไฟฟ้าด้วยก็จะเป็น memory 2จุดนะครับผมนี่ สวยงามมากพวงมาลัยก็มี multifunction ครบเดี๋ยวค่อยมาดูด้านในนะครับผมพาไปดูห้องเครื่องก่อนนะว่า 330e ห้องเครื่องคันนี้เป็นยังไงบ้างไปชมกัน ฝากระโปรงเนี่ยกดเปิด2ทีปุ๊บก็คือขึ้นได้เลยนะครับ นี่ ความสวยความงามของเขานะครับ สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับนี่สติกเกอร์น้ำยาแอร์นะครับ เอาก็มาดูโครงสร้างกันฝากระโปรงไม่มีถอดเลยนะไม่มีแกะมาเลยของเดิมหมดเลยทั้ง2ตัวนี้ นะครับมีเก็บสีมาแต่ว่าแก้มสวยนะครับผมโช้คก็จะเป็นโช้คของ BMW เดิมเขานะครับ ทั้งสองฝั่งสภาพเดียวกันนะครับอย่างที่ผมแจ้งครับรถไม่เก็บสี แต่ว่าโครงสร้างมันต้องเป็นโครงสร้างเดิมนะครับ รถโครงสร้างหนักไปนะไม่รับจัดเราไม่รับซื้อนะครับผม นี่ฮะสวยงามมาก แล้วก็เลขตัวถังอยู่ตรงนี้นะครับ ดูง่ายมาก นะพวกตามสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับไฟหน้าต่างๆไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนนะ การันตีรถสวยนะครับรถไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมนะครับแล้วก็รับประกันเรื่องของเลขไมล์แท้ได้นะครับเนี่ยพวกตามคานพวกตามน็อตต่างๆนะไม่เคยแกะมาเลยแสดงว่ารถไม่เคยมีชนหน้ามาหรือแปะข้างมานะครับ หน้าเครื่องน่ะมันจะค่อนข้างแน่นนิดนึงนะครับเพราะว่าระบบไฟฟ้ามันค่อนข้างเยอะนะจะมีตัว plug-in ต่างๆมันจะมีแบตเตอรี่2ตัวนะแบตรถยนต์กับแบตตัวไฟฟ้าเขานะครับผม ห้องเครื่องสวยห้องเครื่องสะอาดนะครับคันนี้ สภาพดีมากครับประวัติศูนย์เข้าดีด้วยนะครับไม่เคยขาดประวัติเลยนะครับ คันนี้นะพวกตามน็อตต่างๆนะครับคือเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับโครงสร้างหมดนะครับโครงสร้างเดิมเนี่ยพวก marking QC อันนี้ไม่ได้มีใครมาขีดเล่นๆนะนี่คือของจากโรงงานเขานะครับผมทั้งสองฝั่งต้องเหมือนกันนะเนี่ยลงมาขีดปุ๊บต้องไม่มีรอยขันนะครับทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะครับเนี่ย ถึงจะเรียกว่าโครงสร้างเดิมนะครับ เรารับประกันได้หมดครับคันนี้รถสวยแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นรถเครื่องยนต์เบนซินที่มีระบบ plug-in ด้วยนะครับเป็นระบบชาร์จแบตนะครับก็ช่วยเรื่องของการ save น้ำมันไปได้เยอะนะครับผมถ้าใครชอบตัวที่เป็นรถกึ่งไฟฟ้านะครับก็ BMW 330e ก็ตอบโจทย์นะครับโอเคเดี๋ยวพาไปชมด้านในนะครับว่าตัวคันนี้ออปชั่นต่างๆมีอะไรบ้างตัว Luxury มีอะไรชมกัน นะครับก็เป็น push start แบบนี้นะครับเหยียบเบรกกดปุ่ม เมื่อวานผมชาร์จแบตไว้นะมันก็จะมีขึ้นว่าแบตมันยังมีอยู่คันนี้เพิ่งเข้าศูนย์มาตอน 80,000 โลมาใช่ไหมครับมันก็ใน service due อ่ะอีก 9,000 โลค่อยเข้าศูนย์อีกหนึ่งรอบนะหรือว่าตอน 90,000 กิโลนั่นเองนะครับโอเคเลย แอร์เย็นเร็วมากนะครับเย็นเร็วจริงๆนะครับผมแล้วก็คอนโซลของเขานะครับก็จะเป็นเนี่ยเป็นหนังนะครับตัดกับชิ้นงานพลาสติกต่างๆนะครับ พวกนี้ ถ้าโดนแดดจัดๆอ่ะมันจะรู้เลยว่ารถเจ้าของเก่าไม่ดูแลใช่ไหมแต่นะกดไปนี่คือยังนิ่มสภาพยังดีอยู่เลยนะครับ ลายไม้ต่างๆนะครับโอเคหมดนะฮะ พวกตามคอนโซลเนี่ยพวกตามพวงมาลัยนะครับ ก็คือนิ่มๆเลยครับหนังเดิมไม่เคยทำขึ้นมาใหม่นะครับเกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้วนะครับนี่เดี๋ยวดูนี้ให้ดูเพราะว่า BM มันสามารถดูเรื่องของ Vehicle Status ได้ นะ ยางเป็นยังไงบ้างนะครับน้ำมันเครื่องสภาพน้ำมันเครื่องต้อง reset น้ำมันอีกกี่กิโลอะไรอย่างเงี้ย สามารถเช็คได้เบื้องต้นเลย Service Requirement นะครับ เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องต่างๆมันก็ reset ไปหมดแล้วนะครับผมนี่คือสบายๆครับเข้าไปทีคือตอนสิ้นปีนู่นเนี่ยครับเหลืออีก 9,000 โลนั่นเอง โอเค นี่ก็เป็น FM เครื่องเสียงต่างๆต่อบลูทูธได้นะทุกอย่างก็ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็คอนโซลกลางนี่ก็จะเป็นโซนเครื่องเสียงต่างๆเพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆนะครับ โซนแอร์ นี่ก็แอร์ทั้งหมดเลยปรับอุณหภูมิได้2ฝั่งนะครับ ที่วางแก้วต่างๆนะมีถาดสไลด์ตรงนี้นะครับเปิดปิดนี่ต่างๆคอนโซลจะเป็นลายไม้นี่ก็จะเป็นตัว iDrive นะครับเป็นตัวควบคุมจอเครื่องเสียงต่างๆโหมดต่างๆเนาะ เกียร์ไฟฟ้านะครับ เกียร์จอดนี่เกียร์ถอยน่ะรถไม่มีกล้องใช่ไหมครับแต่ว่ามันจะมีนี่มันจะมีเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์ท้ายนะครับจะขึ้นแบบนี้ นี่ก็จะเป็นเกียร์ว่างเกียร์ D ตบเล่นเกียร์ manual ได้ด้วยนะครับผมนี่ นี่กดลงไปจอด โหมดต่างๆนะครับโหมด Eco Pro โหมด Sport นะครับ รถเนี่ยมันจะมี2อย่างคือถ้าเกิดว่ารถมันสั่นเนี่ยก็คือว่ามันเปลี่ยนจากไฟฟ้าเป็นน้ำมันนะครับรอบมันก็จะเพิ่มขึ้นมานิดนึงมันคือการเปลี่ยนจากแบตเตอรี่เป็นน้ำมันนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้ที่เก็บของก็มีนะครับตรงนี้ โอเค ผมว่ามัลติฟังชันมี cruise control ด้วยนะครับจะสลับกันนะถ้าเกิดเป็นรถญี่ปุ่นอ่ะ cruise อยู่ขวามือใช่ไหมแต่นะ cruise จะอยู่ซ้ายนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ฝั่งซ้ายนะนี่ฝั่งขวาก็จะเป็นควบคุมสื่อเครื่องเสียงฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าออโต้ด้วยโอเคเลยไฟตัดหมอกครบนะครับ ประมาณนี้ครับ BMW 330e นะครับน่าใช้มากแล้วก็ออปชั่นดีเต็มๆนะครับคันนี้เดี๋ยวผมไปสรุปหน้ารถอีกทีนึงครับไปชมกันเลย BMW F30 นะครับ 330e คันนี้ปี 2016.17 นะครับ เป็นโฉม LCI เรียบร้อยนะครับ ราคาตอนนี้นะครับ ถือว่าคุ้มมาก ๆ เลยครับ เพียงแค่ 769,000 บาท ได้รถ BMW นะครับ ที่เป็น plug-in แล้วก็เป็นระบบน้ำมันนะครับ เป็น 2 ระบบนะครับ ประหยัดน้ำมันมาก แล้วก็ได้ full option เลยนะครับ เป็นตัว Luxury นะครับ ออปชั่นดีๆ ออปชั่นเต็มๆนะครับ แล้วก็ได้ขับรถยุโรปที่ราคาแบบโอ้โห เรียกว่าคุ้มได้ไหมครับ ตอนนี้นะฮะรถ BM ตอนนี้ราคามันลงมาบอกให้เราจับต้องได้นะครับจัดไฟแนนซ์ก็ได้จะซื้อสดก็ได้นะครับได้เหมือนกันเลยสนใจแบบไหนก็ติดต่อมาที่โปรรถบ้านได้เลยนะครับผมจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะเราก็จะมีบริการถึงหน้าบ้านเลยนะครับถ้าซื้อสดนะครับแชร์ location นะครับชำระเงินครบครับเรารับรถที่หน้าบ้านเลยเรามีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านฟรีนะครับผมจัดไฟแนนซ์ครับโอนมัดจำจองเข้ามาครับทางร้านจะมีเจ้าที่ไฟแนนซ์นะครับจะเอกสารถึงบ้านนะครับเอกสารครบไฟแนนซ์ผ่านก็เรารับรถที่หน้าบ้านได้เลยครับผมเรามีบริการให้ทุกรูปแบบเลยนะสนใจแบบไหนก็ติดต่อมาที่โปรรถบ้านได้เลยนะฮะฝากช่องทางการติดต่อนะครับทาง Facebook YouTube TikTok นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ครบทุกช่องทางแล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางโปรรถบ้านนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมแม็กน่ามันก็เจ้า BMW 330e คันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะฮะใครกำลังหารถยุโรปราคาเบาๆราคาดีๆนะครับแค่ 769,000 บาท ได้ BMW F30 ที่เป็น plug-in กันนะครับผมคันนี้บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับเป็นตัว Luxury เบาะสีส้มด้วยนะครับออปชั่นดีๆออปชั่นเต็มๆแล้วก็ได้สีดำเดิมโรงงานด้วยนะครับก็รีบติดต่อมาที่โปรรถบ้านได้เลยนะครับผมมั่นใจว่าคันนี้ลงรีวิวปุ๊บน่าจะไปเร็วแน่ๆนะครับใครรีบตัดสินใจได้ก็ติดต่อมาที่โปรรถบ้านได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ